ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผม คลิปนี้ก็จะพาไปดูสูตรหน่วยนะครับ ปกติจะเป็นสูตรหน่วยบนชนแล้วมาสองสูตรนะครับ แต่รอบนี้สองงวดล่าสุดนะครับสองงวดล่าสุดลงล่างกันทั้งสองงวดเลย งวดนั้นได้เก้าออกแปดเก้าไหมเออชนกันที่เลขเก้า แต่เลขสี่ไม่ชนก็มานะครับ เลขสี่ งวดเมื่อกี้ได้ตัวนี้ครับ หนึ่ง หกกับหนึ่งนะครับ ก็ให้เน้นหนึ่งนะรอบที่ผ่านมาผมเน้นหนึ่งนะครับ เน้นบนกันล่างนะครับเขาลงล่างจริงๆนะครับก็มาทั้งสองตัวหกหนึ่งหนึ่งหกตัวนี้เลยครับสูตรนี้มาสองตัวตัวนี้เลย เออล่างนะแล้วออกวันครูด้วยนะครับก็เป็นเลขที่ ดังแล้วก็อันมาแต่ต้นแล้วนะครับสองสูตรมาทั้งสองตัวล่างเลยนะครับหกหนึ่งและชนที่หลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งก็มาเต็มๆเลยนะครับหกหนึ่ง นะผมก็ชอบนั่นหนึ่งรอบที่ผ่านมาว่าจะมาล่างหรือเปล่ามาจริงๆนะครับ ให้เน้นไปที่หนึ่งรองหกอ่าเน้นหน่วยบนแต่กันล่างไว้ก็มาจริงๆนะครับ สูตรนี้เราดึงไปลงล่างเลยดีไหมเอาชนกันนะครับผม <laughs> เออไม่น่าจะมาบนแล้วมั้งเนี่ย นะชนกัน ชนกันแล้วมา ดันมาล่างนะครับแต่สูตรสเลเตนะปกติสูตรสเลเตของผมสูตรนี้เขา เขาก็เดินมาที่หน่วยบนล่าสุดเขาก็มาที่เลขเก้านะครับ เลขเก้านะถ้าเอาสูตรเดียวนะครับเลขเก้ามานะครับเลขเจ็ดมาที่หลักสิบ อืมเลขเก้าเขาก็ยังมาแต่พอไปชนกับสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ที่เดินมาหน่วยบนดีๆกลายเป็นว่าเขาลง ล่างไปสองงวดซ้อนนะครับเอารอบนี้ ถ้าชนกันแบบนี้แล้วจะมาล่างอีกหรือเปล่าเราดูครับถ้าเป็นล่างเราก็เอาไปเป็นเด่นล่างไปเลยนะครับ หรือมองดูถ้าตัวเลขมันน่าจะมาบน ค่อยเป็นเน้นบนเนาะ เอออ่ะ มาดูกันสำหรับรอบนี้นะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ สูตรสเลเตของผม สูตรสเลเต หลักหน่วยครั้งที่สี่ นะครับบวกสามคงที่นะ อ่ะก็จะได้เลขเจ็ดตัวนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ ตัวเลข เจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับ สูตรที่จะเอามาชนนะครับรอบนี้จะลงล่างไหมก็คือใช้ หลักพันนะครับบวกด้วยร้อยครั้งที่สามแล้วก็ร้อยครั้งที่สี่ นะครับ อ่าแล้วก็บวกที่เก้าคงที่นะครับ บวกเก้าคงที่นะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ได้หนึ่งแล้วก็จะบวก ตรงนี้ก็คือห้าแต้มนะครับ บวกห้าแต้ม ก็จะกลายเป็นเลข หก อ่ะ คล้ายๆกับสูตรที่แล้วเลยครับ รอบที่แล้วได้หกกับหนึ่งรอบนี้ก็คือหนึ่งหก เขาจะมาซ้ำหรือเปล่า หลักหน่วยรอบนี้จะมาบนหรือล่างนะครับหนึ่งกับหกมองไปที่หนึ่งกับหกไว้นะครับรอบนี้นะ เนาะ หลักหน่วยตอนนี้ผมไม่เขียนบนแล้วนะเพราะว่าไม่มาบนสองรอบนะ หน่วยขอเป็นหน่วยบนล่างก็แล้วกันนะครับ จะเน้นไปที่ ล่างเลยได้ไหมเพราะมาสองงวดแล้วเนี่ย นะหลักหน่วยของรอบนี้นะครับ ผมให้ไปที่ เน้นบนกันล่างเหมือนเดิมนะครับเลขเจ็ดนะครับตัวนี้เป็นปีหกเจ็ดแล้วเขียนผิดนิดนึงนะครับ หลักหน่วยนะครับ ขอให้ไปที่เลขตัวนี้นะครับ อืมจะตีเป็นเลขวิ่งได้ไหมหนึ่งกับหกเนี่ย นะครับ นะก็ให้หนึ่งกับหกไม่รู้จะมาตัวไหนเขาชนกันที่ตัวไหน เดี๋ยวค่อยดูตัวชนนะครับผมขอ ลงตรงนี้ก่อนนะครับหลักหน่วยนะถ้าใครจะจับลอตเตอรี่นะครับ อ่ามีสิทธิ์มาได้นะถ้ามาล่างก็ได้ลุ้นสองตัวละหลังนะครับ สองตัวล่างนะครับ นะแต่เขามาบนนี่เราต้องลุ้นหลักร้อยด้วยนะครับ <laughs> หลักร้อยสิบหน่วยร้อย พันหมื่นแสนนะครับอ่ะ จะมาหนึ่งหรือมาหก ต้อง รอรุ้นนะครับ จับลอตเตอรี่จับอะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งกับหกอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ อ่ามาดูตัวชนนะครับมาดูตัวชนกันก่อน รอบนี้เขาชนกันที่เลขอะไรนะครับ แปด หนึ่งอ่ะหนึ่งมีไหมมีนะครับเนี่ยสองสูตรเลยหก หกมีไหมมีนะครับเอารอบนี้ชนกันทั้งสองตัวเลย หลักหน่วยก็จะเลือก ยากนิดนึงนะครับก็ชนกัน ก็จัดไปสองตัวเลยทั้งหนึ่งก็ลึกแล้วก็หกนะครับใครชอบหนึ่งจัดหนึ่งใครชอบหกจัดหกนะครับ จะมาหนึ่งหกตัวกลับตัวเดิมไหมสองตัวล่างนะครับรอบนี้เนาะเราเน้นล่างไปเลยไหม <laughs> เน้นล่างไปเลยไหมมาสองรอบแล้วนะครับหนึ่งกับหก หนึ่งกับหกรอบนี้นะครับชอบอะไรจัดอะไรจัด หนึ่งหลักหน่วยอ่าชอบหกจัดหกหลักหน่วยนะครับรอบนี้ชนกัน สูตรนี้นะครับ ส่วนเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมลงไปนะ ก็เป็นสูตร วิ่งบนนะครับ สูตรวิ่งบนเก้างวดนะครับ อ่าผมเอาสูตรนี้มาเทียบด้วยนะปกติผมจะลงแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับก็เดินมาเก้างวดติดลุ้นงวดที่สิบนะครับ ลุ้นงวดที่สิบว่าจะมาหรือเปล่านะครับ งวดที่สิบของรอบนี้นะครับหนึ่งกุมภาเนี่ยนะครับ นะก็ชนกันที่เลขแปดนะครับแปดเด่นมากเลยนะครับรอบนี้บนนะครับแปดกับเก้าไม่น่าจะหนีจากแปดกับเก้านะครับ แปดเป็นปรากฏปรากฏการณ์ครับเมื่อวาน <laughs> เออนะครับผมไม่รู้ลอตเตอรี่นี่เขาจองกันหมดหรือยังนะครับเป็นปรากฏการณ์มากเลยนะครับ คือเต็ม แล้วก็หมดภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับเปิดแค่วันเดียวนะครับ รอบนี้โอ้โหหวยรัฐบาลไทยของเรานะครับเป็นกระแสมาก นะครับแปด แปดอะไรเก้าอะไรเพราะว่าเด่นบนรอบนี้สิบหน่วยน่าจะอยู่ที่แปดนี่แหละสองตัวเนี่ยน่าน่าจะยังเด่นอยู่ แปดกับเก้าผมก็ชนไปที่แปดนะเน้นแปดไปเลยนะตัวเดียว แต่แปดอะไรมันมีสูตรเข้าให้อยู่แล้วอ่ะเรามาเทียบกับสูตรมาครบสามตัวบนจะตรงกับเลขดังแปดหรือเปล่านะครับนะมาครบสามตัวบนนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะลงสูตรให้ดูนะครับจะมีแปดกับเก้าให้ได้ลุ้นกันหรือเปล่าแล้วก็มีเลขอะไรที่น่าจะ มานะครับนะ ก็มาดีเหมือนกันนะครับน่าจะเก้างวดสิบงวดแล้วนะครับ มาครบสามตัวบนเออก็เดินยาวอยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับแปดถ้าจะมาจัดเข้ากับ แปดกับเก้าจะมาเข้ากับชุดนี้จะได้แปดอะไร อ่ะเออนี่ทำงี้ก็ได้นะครับ อ่ามาชนกับหลักหน่วยนะครับถ้าคิดว่าน่าจะมา น่าจะมาบนได้หรือเปล่า นะครับ มาได้หรือเปล่านะครับแปดหนึ่งแปดหก เก้าหนึ่งเก้าหกนะครับหลักหน่วยรอบนี้ไม่ไม่เน้นไม่ได้เลยมาสองตัวนะครับไม่ชนกันตัวเดียวนะชนกันสองตัวเลยทั้งหนึ่งทั้งหก เพราะฉะนั้น แปดหนึ่งแปดหกเก้าหนึ่งเก้าหก <laughs> ลองมองดูนะครับจะมาได้ไหมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากสูตร หลักหน่วยที่มา ล่างสองงวดรอบนี้ซื้อลอตเตอรี่จับอะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งหลักหน่วยหกหลักหน่วยเปอร์เซ็นต์มามีครับนะก็เป็นแนวทางตาม วิเคราะห์ตามสูตรนะครับไม่ได้การันตีว่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเดินต่อก็โอเคนะครับในเวลาเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ ก็ มองดูตัวนี้ไว้หนึ่งเป็นหลักหน่วยหกหลักหน่วยเข้าไว้นะครับ นะสองตัวล่าง รัฐบาล ลอตเตอรี่รัฐบาลก็ยังดีนะครับผมขอให้มีโชคกันทุกคนนะครับสำหรับรอบนี้งวดนี้หนึ่งกุมภานะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสมาชิกรายเดือนของช่องแอดก็ขอบคุณมากนะครับที่คอย support กันตลอดมายังไม่ทิ้งกันขอบคุณทุกคนทุกคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ